สวัสดีครับ Comedy ก็ก่อตั้งมาสักพักแล้วนะครับเราไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ผมก็ไปโพสใน Facebook กะให้มาชวนปั่นกันธรรมดาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนอะไรกันมากมายแต่ดูเดี๋ยวโห โพสแค่เล็กๆใน Facebook คนมากันเพียบเลยอ่ะคือเราไม่ได้แอบอ้างอะไรนะแต่ว่า Comedy ตอนนี้ดังมากเลยผมว่าที่มานี่รวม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 หมื่นอ่ะ แล้วเราที่สำคัญกทมมาแอบอ้างเอาชื่อเราไปบอกเป็นงานของกทมโอ้โหตาย น่าเกลียดอ่ะ
ขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆชาวจักรยานมากครับที่ว่า
ผมไม่ชอบกทมมาแอบอ้างอ่ะผมว่ามันไม่ถูกไง
เราทำ งานเล็ก
ท่านมาเนี่ยเราทำมาที่กทมใส่โลโก้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะปั่นลงอุโมงค์ที่ว่าทำแบบว่าเท่าตัวคนเลยผมไม่ได้บิ๊กก็เป็นคนออกตังค์เหมือนกัน ครับ เดี๋ยวสีน้ำเงินไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวสีแดงตามไปเลย ปั่นเป็นระเบียบด้วยครับ อ่าดีดีอย่างนั้นแหละครับแล้วเดี๋ยวผมไปเจอด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโอเคเดี๋ยวปั่นลงท่อท่อระบายน้ำนะ แจกสติกเกอร์ CMDF ครับ เดี๋ยวทีหลังไม่ไม่ไม่โพสใน Facebook นะคนมันเยอะอ่ะมันมันเยอะเกินไป
นี่ดีว่าเราจัดกลางวันด้วยถ้าเราจัดถ้าเราถ้าถ้าเราจัดตอนกลางคืนมันจะวุ่นวายกว่านี้ครับไม่ได้ขอความร่วมมือจากทางกทมหรือทางตำรวจอะไรเราทำกันเองครับ
พอแล้ว
คงจะส่องแสงและร้อนแรงดังตะวัน